สบายดีพี่น้องสบายดีหมดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเปิ้ลสาวภูไทคือเก่าเด้อทุกคน มื้อนี้เราก็ อัน เอาป่าอยู่อันหนองสาทุกคนแต่ว่าเอาแล้วแล้วเปิ้นบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่า เปิ้นอันคาเวตอนเขาเจ้าเอาแล้วมื้อนี้เราสิมาเฮ็ดต้มส้มปลาคอกินค่ะทุกคน มื้อนี้เป็นวันเสาร์ ก็เจ็บปะทุกคนเอ้ยฮ้อนในเป็นฮ้อนในอากาศโคตรฮ้อนเลย ทุกคนน้ำหนองก็แห้ง ปกตินี่นี่ หนองตัวเราคิดป่าน้ำแห้ง ยังเหลือเท่านั้นเบิ่งก่อนมันมีปลาคอน ขึ้นมาบ่วะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน บ่มีปลาขึ้นมาเนาะ แล้วทุกคนน่ะ ปลาคอ เอาเนอะได้ละวันนี้ขี้ตม นะทุกคนนะปลาคอน่ะ เอาเนอะได้ละวันนี้ เอาบ่ได้แล้วทุกคนเลย มันขี้ตมหลายโพดแล้วจังให้หลานเปิ้นมา โอ้โห เขตก็คือสิหลาย ไปหาต้มปลาคอก่อน
มันก็เป็นยินดีมันเลยมันก็นัดกันว่าสิไปการนะ สากโคมไว้เรียบร้อย
โอ้ย ข้าวกับข้าวขาวนะทุกคน
ข้าวเหนียว
อืม
ข้าวเหนียวธรรมชาติ
นะคะทุกคน บ่กินข้าวกินน้ำพี่สัง หากินแต่หนูดิบ เบิ่งนะจ้อยแล้วบัดนี้นะ อืม ไปใช้น่ะ เบิ่ง อันยังนี่นะไข่แมวไข่แมวดำบ่ฮะ อืม โคตรเป็นตาสั่งเลย ไผต้องการปิ้งบ่เด้อทุกคนเด้อ เปิดสีฟ้าให้แล้วก็เอาไปปิ้งได้เลยนี่เนี่ยบ่แพงแล้วเนี่ย บ่แพงแล้ว บ่แพงมันแล้ว อืมอืม มาเอาเบอร์มะขามใส่ต้มปลาทุกคน เบอร์มะขามเริ่มล่นแล้วบัดนี้ ฝนตกอีบัดนี้ก็เบอร์มะขามป่ง แล้วก็กินต้มอึ่ง เออ โอ้ มันล่นหมดเลย ไอเราก็เตี้ยซะด้วยเลยทีนี้ อันนั้นมันนี่แหละ นี่ ปลาคอกับปลาเข่ง
แล้วก็น้ำแจ้งน้ำมาด้วยละ
ตัวใหญ่นะทุกคนนี่
เอามาแค่ ต้มตัวเยอะแล้วกัน
อ่า
ตายแล้วกัน ได้บ่อ่ะ
มืด เอาหัวซีเคอร์มาใส่ก่อน
ล้าง
ใส่แล้วบ่บ่มาขามกะ
อืมเสื้อพร้อมกันเลยมันส้มมันเนาะ
ทุกแน่ อันนี้ให้เป็นตอนเป็นตอนเด้อตัวใหญ่
อืม แนวนะจะปั๊มกันเลย
โอ้ยบ่มีเวมีงานมีสังเนาะ
ตัวโป้แล้วเปิดเลย ดมก้นอยู่
ปิดก่อน อืมต้มตัวนี้นะ
ไหนจะได้จับหำนะฮะ อันนี้
เออเอาเกลือเป็นเงาใส่ก่อน
แซ่บในฝือมันนะ
อืม
ญี่ปุ่นก็ได้นั้นมันนะ
หมอเจออันลูกชิ้นเธอ เวลาก็มือแล้ว เวลาเฮ็ดได้สิบห้ามือก่อนเนี่ยขอเงินนะ
ทำไมก่อน
พูดขอเงินไปกินเปิดนั้น
ทำเงินเลย
บอกมันมือก่อนเนี่ย
รอกินนะคะทุกคน ไปเบิ่งผักบงทุกคน ผักผักบงมาหลายแห่ง จากตอนที่นั้นบางๆ
เป็นเรื่องของ
นะป้ากินบ่ทันแล้วไง อยากเอาไปขายก็บ่พอได้ขายทุกคนเลยมื้อหน้าเปิ้นสิเฮ็ดอัน ทอดผักบงกิน ว้าย โคตรเขียวโคตรงามเลย
แค่ว่า
เป็นยังคือหอม
มะนาว
มันอะไรเกิน มาแล้วทุกคนนี่ต้มส้มป่า
ต้มปลา ต้มส้มปลาคอเสร็จแล้ว
มันก็ส้มอยู่บ่เนี่ย ฮะ <laughs> แจ่วส้มเหรอวะ
แจ่วกับส้มส้มกับส้มเอากันเลยมาแม่ติตัก
ตามสีอะไร แมวพี่เลิฟบ่ได้เฮ็ด
นี่ไงมีไข่ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดกดตีตีเฮ้ยบอยแข่งลูก
ไข่ปลาไข่ปลาส้น
แนวนี้ของมักน้อง
อีกแล้ว
อืม
แต้วเลย
กลาง
เนี่ยเลยอีได้เห็นแล้วสีดำเสื้อเห็นแล้ว
มื้อนี้ได้ตุ้ยแล้วอีแตวคนนี้กะ
เสื้อเห็นแล้วเห็นแล้วสีดำ
กินปุ๊บตุ้ยปั๊บเลย
สีดำนั่นก็จะเห็นแล้วยังเหลือแต่สีอันหางสั้นนั่นเองสีขาว
เออ
แมวแมวเหรอ
หางสั้น
มันประเภทต้มมันขาดแต่หัว
ไหน
มันมันตกตารางแล้วมันยางบางทีก็มันยางไปทางอื่น
ข่าเฮินเฮา ว่าสั่งคือเขามาเฮอะ
บางทีมันกับตกตาราง
ตกตารางแล้วมันก็ยางไปทางอื่นแต่แต่สองตัวเนี่ยมันยางครับเข้าแต่ตารางนาลาแต่มันก็
เออ ขึ้นมาเมะ
กับแม่มันก็ฝากขึ้นมา
เอ๊
ลากกัน
แมวดำ
เลยจะไปเลย
มกป่าอะไร
มากินไหม
นี่น่ะนี่ฮันก็มี
อยู่ท้องมกป่า
จักจังจู่อุ้ยอุ้ยโบ้งเนี่ยอุ้ยอุ้ยเห็นแล้วโบ้ง
มาป๊อป
จงไม่ให้ฉันในไข่มันนะ
เอาแม่
เออเฮ้ยได้
สันมาจัง
อ้าวอ้าวสิมกนี้
แบ่งให้เพิ่นพอ
สันจะกินไข่นะกินน้ำไข่นะ
นี่ของโตตัวนี้
กินน้ำไข่นะ
เด้น่ะนี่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 
ฮะ
ขอตัวกินข้าวกันเด้อทุกคนเด้อญาติกันแล้ววันนี้ญาติใคร
นะ
ขับเหนือ